โฆษกพี่ซูมาแล้วนะคะทุกคนแน่นอนค่ะว่าไม่มีหนไหนนะคะที่เธอค่ะจะไม่พูดถึงลิซ่านะเธอค่ะก็มานะคล้ายๆกับเฉลยนะแล้วก็ spoil ด้วยนะคะว่าที่เห็นลิซ่าหายไปเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นติดซีรีส์อยู่นะคะคุณผู้ชม โดยในวันนี้ค่ะพี่ซูค่ะเธอมาใน Channel Plus นะคะแล้วก็มาไลฟ์ค่ะในระหว่างที่เธอกำลังนั่งรถกลับบ้านนะแล้วก็เธอไม่ได้บอกเหมือนกันนะคะว่าเธอนั้นไปที่ไหนมานะคะแต่ว่าเห็นใน IG Story ค่ะเธอมีการแท็กถึง Olens ด้วยนะคะก็ยังว่าเนอะวงแม่ค้านะคะระหว่างทางกลับบ้านก็ขอขายของสักนิดนึงค่ะแล้วเธอค่ะก็มีการเล่าให้ฟังนะว่าซีรีส์เรื่องล่าสุดค่ะที่ได้ดูนะคะนั่นก็คือเรื่อง mine นั่นเองนะคะซึ่งก็ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะพร้อมๆกันกับลิซ่าด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเธอก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าไม่มีซีรีส์เรื่องไหนนะคะที่ลิซ่ายังไม่ได้ดูค่ะ แล้วแบบนี้นะคะที่ลิซ่าหายไปเนี่ยตอนแรกเดียวเห็น YG บอกว่าจะออกโซโล่ในไตรมาสที่3ไอเรานะคะก็นึกว่าเธอจะยุ่งนะคะแต่ที่แท้นี่ติดซีรีส์อยู่หรือเปล่าคะเนี่ยมีหน้าค่ะเงียบหายไปเลยนะคะแต่ก็พี่ซูนี่แหละค่ะก็น่ารักมากๆเลยนะคะมาเฉลยนะคะว่า เนาะตอนนี้นะคะกำลังดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่ค่ะนอกจากนั้นนะคะเธอก็ยังมีการเล่าอีกด้วยนะคะว่าอากาศที่นู่นก็เริ่มที่จะอบอุ่นขึ้นแล้วนะคะดังนั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่ของเธอค่ะเลยแนะนำนะคะว่าควรจะโกนขนให้กับเจ้าดันกอมนะคะเฮ้อโกนขนกันเลยเหรอคะเนี่ยอาจจะแปลว่าตัดขนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะแต่เธอก็แซวๆเล่นกับเจ้าดันกอมนะประมาณว่าแหมตอนนี้เนี่ยมันก็หัวล้านแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะที่เกิดขึ้นค่ะก็มีแต่โฆษกพี่ซูเนี่ยแหละค่ะที่วันนี้ค่ะมาเยียวยาจิตใจนะให้ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวันนะคะให้ได้ยินเรื่องราวของพวกเธอบ้างนะก็เรียกได้ว่านะคะพอทราบแบบนี้ก็หลับฝันดีกันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะก็หวังว่าจะชอบนะคะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า